สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเล่นซิลป่ากันนะครับ ผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งของซิลให้ฟังนะครับ ถ้าคุณกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามแล้ว ความลับของซิลที่มีผมเพียงคนเดียวที่รู้นั้น คือมุมมองในเกมจะไม่เหมือนกับฮีโร่ปกติ ปกติจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบธรรมดาที่คุณเคยเห็นนั่นแหละครับ แต่ซิลจะมองเห็นเป็นแบบนี้ มันจะเหมือนมีภาพที่ซูมเข้าไป 10 เท่า แทรกขึ้นมาตรงกลาง นี่ก็เป็นเพราะตาที่ 3 นั่นเองครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เริ่มเกมมาก็เข้าป่าไปตามปกติ เสร็จแล้วไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็นโรคมือลั่น เห็นที่วีล่าฟิกเกอร์ไหมครับ นั่นแหละครับ มือเขาลั่น ผู้ป่วยของผมมีสาวๆมาเยี่ยม ผมจึงเข้าไปทักทายสาวๆด้วยความจริงใจ ผู้ป่วยเดินมาบอกผมว่ามีคนแอบทำร้ายสัตว์เลี้ยงของผม ผมเลยเข้าไปสังหารคนผู้นั้น เมื่อสัตว์เลี้ยงเห็นว่าเจ้าของมาหาจึงได้กระดิกหางเดินออกมาต้อนรับอย่างดี
โอ้ย
ผมได้ส่งพยาบาลไปคอยดูแลผู้ป่วยของผมเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มสาวๆมารังแกอยู่ตลอด ผมเลยต้องลงมือด้วยตัวเอง
โหมันเป็นมันเปิดอันติ
แต่ก็ไม่อาจช่วยผู้ป่วยให้พ้นจากการลงไปนอนกองที่พื้นได้เมื่อผู้ป่วยผมฟื้นขึ้นมาก็ถูกสาวๆมารังแกถึงหน้าบ้านอีกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมา เดินมาก็ได้
ไม่รอช้า ผมกระโดดเข้าไปใส่และจัดการกับสาวคนนั้นจนล้มลงไปกองที่พื้น
เฮ้ยเฮ้ย
และแล้วอาการของผู้ป่วยผมก็ได้กำเริบอีกครั้ง เมื่อมีหนุ่มหล่อเดินผ่านทำให้เขามือลั่น
โอ้ยโอ้โห flicker เลยเหรอ
flicker เข้าไปหา พร้อมกับส่งหัวใจไปหนึ่งดวง หนุ่มหล่อโดนหัวใจกระแทกหน้าเข้าไป เกิดอารมณ์ชั่ววูบทำให้ผู้ป่วยของผมลงไปนอนกองที่พื้นด้วยความฟิน ผู้ป่วยของผมได้นัดเจอกับหนุ่มหล่ออีกครั้งอย่างลับๆ แต่ครั้งนี้หนุ่มหล่อได้พาเพื่อนมาร่วมวงด้วย ทำให้ผู้ป่วยของผมลงไปนอนกองที่พื้นด้วยความฟิน2เท่า หลังจากนั้นเขาก็นัดเจอกันอยู่เรื่อยๆ แท้ที่จริงแล้วสาวๆที่เคยมารังแกผู้ป่วยของผมก็คือแฟนของหนุ่มหล่อทั้งหมด เมื่อผมจัดการแฟนของหนุ่มหล่อลงไปนอนกองที่พื้น ทำให้หนุ่มหล่อโกรธมากเข้ามาใส่กับผมแบบ4ต่อ1
ลุมดิครับลุม
ยังไม่จบแค่นั้น ระหว่างที่ผมกำลังเดินกลับบ้าน หนุ่มหล่อได้มาดักรอผมที่พุ่มไม้ ทำให้ผมเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ผมเลยหาโอกาสแก้แค้น โดยการส่งแฟนทั้งหมดของหนุ่มหล่อ รวมถึงเพื่อนของหนุ่มหล่อลงไปนอนกองที่พื้น หนุ่มหล่อเสียใจมากจึงได้กดยอมแพ้ไป